สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ พี่พลอยกับป๊ามาเดินตลาดนัดซอยบัวขาวหิว <laughs> เลยแวะมานั่งกิน วันนี้ได้ของหลายอย่าง เนี่ย เนี่ย เป็นอาหารเช้านิดหน่อย ป๊า เหนื่อยก็เลยมานั่ง <laughs> พี่พลอยก็ได้กาแฟเย็นหนึ่งแก้ว แล้วก็ นิดหน่อย นิดหน่อย เป็นอาหารเช้า โอ้ย เดินเหนื่อยเลย คนก็เยอะเหมือนกัน เริ่มเริ่มเริ่มมีคนแล้วล่ะ อันนี้ ไม่อ้วนนะ <laughs> นานๆทีไม่อ้วนหรอก นานๆทีไม่อ้วน ฝรั่งเยอะอยู่นะ แม่ค้าก็เยอะ คนก็เริ่มเยอะแล้วล่ะ มันก็เริ่มเปิดแล้วมั้งเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่า <laughs> ฝรั่งก็ฝรั่งแบบ ผู้มีอายุหน่อยอะ พอวัน พอวันแบบตลาดนัดเขาก็มาเดินกัน แล้วก็มานั่งกินอะไรกันอย่างเงี้ย ที่ตลาดนัด เป็นตลาดใหญ่ ใหญ่มาก อร่อย อันนี้ก็เรียกอะไรอ่ะ ป้าเขาบอกว่าไข่คนเขาบอก ไม่ <laughs> ใช่ไข่ไก่นะ ไข่คน <laughs> ขนมปังแผ่น อุ้ย พี่เม็ก
เราอยู่ข้างนอก
อยู่ อยู่กับฝรั่งก็ต้องกินอาหารฝรั่งให้เป็น ให้เป็นประโยชน์ <laughs> เวลาไปบ้านเขามันจะต้องไปกินอาหารบ้านเขา เพราะว่าปกติแล้วพี่พลอยไม่ชอบอยู่แล้วอาหารแบบเนี้ย พี่พลอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยด้วยนะจ๊ะ ดูคลิปพี่พลอยให้จบก่อนนะจ๊ะ ค่อยกด เพื่อนใหม่เข้ามานะ เพื่อนใหม่เข้ามาเดี๋ยวพี่พลอยก็ไปเยี่ยมบ้านนะคะ ไปเยี่ยมทุกบ้านนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ช้าหน่อยแต่พี่พลอยก็ไปนะคะ ช้ามันช้าหน่อยแต่ก็ไปค่ะ ไม่ต้องกลัว แต่ว่าถ้าไปไวเดี๋ยวจะหลุดค่ะ เมื่อวานนี้พี่พลอยไปมุงหลังคาให้บ้านเพื่อนสิบกว่าหลัง พอกลับมา พอกลับมาพี่พลอยก็หลุดไปตั้งแปดคนอ่ะ พี่พี่พลอยไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะทำไมต้องหลุดอ่ะ หลุดไปตั้งแปดคนเมื่อวานพี่พลอยหลุดแปดคนนะคะ ซับพี่พลอยก็ยังน้อยน้อยแต่ทำไมหลุดอ่ะพี่พลอยไม่เข้าใจ ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆใหม่เพื่อนๆดูคลิปพี่พลอยให้จบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกดติดตามเนาะ
You know?
อืม อร่อย สุดยอด พี่วัน what minute
One minute.
what minute
I'm not looking.
looking
No. No, no looking.
<laughs> กี่นาทีแล้ว สี่นาทีกว่า อ่า นานๆออกมาทีนึง นานๆออกมาทีนึง พลอยไม่ค่อยได้มาหรอกตลาดนัด พอดีมาหาซื้อผ้าม่านด้วยไง ผ้าม่านหน้าต่างอ่ะ มาหาซื้อผ้าม่านแล้วมาหาซื้อเสื้อผ้าของตัวเอง มาหาซื้อกระเป๋า <laughs> หาซื้อกระเป๋าตังค์ <laughs> อร่อย ไหนๆเข้ามาเป็นเพื่อนกันแล้วก็จับมือกันไปนานๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะดูคลิปให้จบนะคะแล้วค่อยกดนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่พลอยขอทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า จ้าบ๊ายบาย <laughs> จ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า